ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปฟังบทความของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอย จากช่องไทยโพสต์ จากบทความที่มีชื่อว่าภูเขาสีทองที่กาญ โดยบทความนี้กล่าวถึงปรากฏการณ์ที่ยอดเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรี กลายเป็นสีทอง ซึ่งทำให้ผู้เขียนนึกถึงคำบอกเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยาน เกี่ยวกับทรัพย์ใต้ดินเมืองกาญจนบุรี เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยหลวงพ่อได้เล่าถึงการสนทนากับอดีตพระยากาญจนาบุดินทร์ซึ่งเป็นพรหมในขณะนั้น เกี่ยวกับแหล่งแร่ทองคำและเงิน รวมถึงแร่อื่นๆที่มีมูลค่ามหาศาลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พระยากาญจนบุดินทร์ได้อธิบายวิธีการหาแร่ในสมัยโบราณ ซึ่งรวมถึงการดูจากลักษณะดิน การใช้สมาธิดู และที่สำคัญที่สุดคือการสอบถามจากภูมิเทวดา หรือผีพรายประจำถิ่น บทสนทนาเน้นย้ำว่าพื้นที่กาญจนบุรีมีทรัพยากรแร่ธาตุสูงถึงร้อยละเก้าสิบ และหากนำขึ้นมาใช้ได้ จะทำให้ประเทศไทยเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแร่ธาตุวิเศษที่สามารถนำมาผสมกับน้ำจากธารน้ำในถ้ำกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้